สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่านสำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการอบรมออนไลน์ต่อใบขับขี่ ผ่านคอมพิวเตอร์หรือว่า notebook และเข้าเว็บไซต์อย่างไรไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับไม่สามารถเข้าเว็บไซต์ต่อใบขับขี่ได้นะครับมันเกิดข้อผิดพลาดอยู่บ่อยๆหรือหมุนอยู่แบบนี้ตลอดเวลานะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับว่า เราจะต้องทำอย่างไรเราถึงจะอบรมออนไลน์ต่อใบขับขี่ได้นะครับโดยที่ ไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้เบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับมักจะเกิดปัญหาอยู่บ่อยๆนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับลองเปลี่ยนมาเป็นเบราว์เซอร์ Microsoft Edge ดูนะครับเพราะว่าผมได้ทดสอบมาแล้วมันสามารถอบรมออนไลน์ต่อใบขับขี่ได้จริงๆนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาลองเข้าอบรมออนไลน์ต่อใบขับขี่ผ่านคอมพิวเตอร์หรือว่า notebook ด้วยเบราว์เซอร์ Microsoft Edge ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เปิดเบราว์เซอร์ Microsoft Edge ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับเข้าเว็บไซต์ www.dlt-elearning.com นะครับหรือจะพิมพ์ค้นหาตรงนี้ก็ได้นะครับ ค้นหาคำว่า อบรมออนไลน์ต่อใบขับขี่นะครับตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เว็บไซต์ dlt-elearning.com ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ dlt-elearning.com นะครับ ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนให้กดลงทะเบียนได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ลงทะเบียนแล้วให้เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ รหัสผ่านก็คือวันเดือนปีเกิดของเรานะครับ จากนั้นก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ เคยสมัครหลักสูตรไว้แล้วนะครับให้กดเลือกหลักสูตรที่สมัครไว้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ลงทะเบียนเข้ามาใหม่นะครับให้สมัครหลักสูตรอื่นๆนะครับแต่ในที่นี้นะครับผมขอเลือกหลักสูตรที่สมัครไว้แล้วนะครับเพราะว่าผมได้สมัครมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นหลักสูตรที่เพื่อนๆสมัครเอาไว้นะครับสำหรับหลักสูตรที่ผมสมัครเอาไว้นะครับ คือ 2 หลักสูตรนะครับ หลักสูตรที่ 1 นะครับ ต่อจาก 5 ปีเป็น 5 ปี ขาดต่ออายุเกิน 1 ปีขึ้นไปนะครับ หลักสูตรที่ 2 นะครับ คือต่อจาก 5 ปีเป็น 5 ปีนะครับ ขาดไม่เกิน 1 ปีนะครับสำหรับเพื่อนๆมีใบขับขี่ขาดไม่เกิน 1 ปี อบรมออนไลน์ 1 ชั่วโมงนะครับสำหรับใบขับขี่ขาดเกิน 1 ปีขึ้นไปนะครับ อบรมออนไลน์ 2 ชั่วโมงนะครับ เห็นไหมครับ สำหรับเพื่อนๆที่ถือใบขับขี่ชั่วคราว 2 ปีนะครับ ขาดไม่เกิน 1 ปีไม่ต้องอบรมนะครับ ให้ไปต่อใบขับขี่ได้เลยนะครับ ในกรณีที่ขาดเกิน 1 ปีขึ้นไปนะครับ เพื่อนๆต้อง ไปอบรม 5 ชั่วโมงที่ขนส่งนะครับ ไม่สามารถอบรมออนไลน์ได้นะครับสำหรับใบขับขี่ชั่วคราวขาดเกิน 1 ปีขึ้นไปนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีใบขับขี่ 5 ปีนะครับ สามารถอบรมออนไลน์ได้นะครับ ตาม ข้อมูลใบขับขี่ของเพื่อนๆนะครับ แต่ในที่นี้นะครับผมขอเลือก ขาดต่ออายุเกิน 1 ปีขึ้นไปนะครับ ให้เพื่อนๆกดดำเนินการได้เลยนะครับ เพื่อเข้าไปดูคลิปวิดีโอนะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกดดูคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ คลิปวิดีโอนะครับจะมีความยาว 2 ชั่วโมงนะครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับเกรียงไกรรอดคุณนะครับ
เพื่อนๆห้าม
ในวิชาจิตสำนึกและมารยาทในการขับรถ
ละทิ้งหน้าจอไปไหนนะครับเพราะว่า ในระหว่างที่เราดูคลิปวิดีโอนะครับ
วิชานี้จำเป็นมากสำหรับผู้
จะมีคำถามเด้งขึ้นมานะครับ
ขอรับใบอนุญาต
ให้เพื่อนๆนะครับตอบคำถาม
ท่านนะครับ
ให้ถูกต้องนะครับ
จิตสำนึกดีมันก็จะออกมาเป็น
ขนส่งเขาป้องกันนะครับไม่ให้เรา
ตัวในการขับรถจิตสำนึกคืออะไรเขาบอกว่าภาวะที่จิตมันตื่นและรู้ตัว
ทิ้งหน้าจอไปไหนนะครับให้เรานั่งอยู่หน้าจอตลอดนะครับ
จิตสำนึก คือสำนึก
ภายในระยะเวลา 2 ชั่วโมงนะครับเมื่อเราอบรมออนไลน์เสร็จแล้วนะครับ
สำนึกรู้สำนึกรู้ถ้า จำเรื่อง สิ่งต่าง
มันจะมีเครื่องหมายถูกต้อง
สำนึกรู้สำนึกรู้สำนึกเนี่ยมันก็จะมีทั้งบวกและลบ
อยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนที่ 1 ถึงส่วนที่ 8 นะครับนั่นหมายความว่าเพื่อนๆนะครับ
ตก นะครับเขาบอกว่าจิตที่เรามันตื่น ตอบสนองต่อสิ่งเร้าสิ่งเร้ามีอะไรบ้างมีรูปเป็น
ได้อบรมออนไลน์เสร็จสมบูรณ์นะครับ สำหรับอบรมออนไลน์เสร็จสมบูรณ์นะครับ
รูปศพเน่าเฟะ
มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ที่เป็น
อันนี้คือ ผมได้อบรมออนไลน์ต่อใบขับขี่ขาดไม่เกิน 1 ปีเสร็จสมบูรณ์นะครับ อบรมออนไลน์ 1 ชั่วโมงนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเครื่องหมาย ถูกต้องในส่วนที่ 1 ถึงส่วนที่ 5 นะครับ สำหรับต่อจาก 5 ปีเป็น 5 ปี ขาดไม่เกิน 1 ปีนะครับ นั่นหมายความว่าเราได้อบรมออนไลน์เสร็จสมบูรณ์นะครับ ดูนะครับ เครื่องหมายถูกต้องตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆ กดขอหลักฐานได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆอบรมเสร็จสมบูรณ์นะครับ ปุ่มขอหลักฐานมันก็จะ ชัดเจนนะครับ สีเหลืองนะครับ แต่ถ้า อบรมไม่เสร็จนะครับ มันก็จะไม่มีปุ่มให้เรากดนะครับ ในระหว่างที่เรากดขอหลักฐานเป็นครั้งแรกนะครับ จะมีคำถามเด้งขึ้นมานะครับ ให้เราทบทวนความจำว่า ในระหว่างที่เราดูคลิปวิดีโอ เราสามารถตอบคำถามได้หรือไม่นะครับสำหรับขอหลักฐานเป็นครั้งแรกนะครับ อันนี้ผมได้ตอบไปแล้วนะครับ หลักฐานมันก็จะ ปรากฏขึ้นมานะครับ ถ้าเราตอบคำถามได้ถูกต้องทั้ง 4 หรือ 5 ข้อนะครับ ผมจำไม่ได้นะครับ เพราะว่าขนส่งได้มีการ เปลี่ยนตลอดเวลานะครับ หลักฐานมันก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลักฐานอบรมออนไลน์นะครับ จะมีอายุ 6 เดือนนะครับ เพื่อนๆสามารถ อบรมก่อนหรือจองคิวที่หลังก็ได้นะครับ หรือจะจองคิวก่อนแล้วค่อยเข้ามาอบรมก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมขอแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ จองคิวผ่านแอป DLT Smart Q ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้วันเวลาที่ เราไปต่อใบขับขี่อย่างแน่นอนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยเข้ามาอบรมออนไลน์ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับ ในการอบรมออนไลน์ต่อใบขับขี่ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ และประโยชน์มากมายในคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ Cyber Channel ของเราก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ